สวัสดีครับ วันนี้ลุงอยากคุยเรื่องหนึ่ง เรื่องที่หลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจ ลุงเคยสังเกตไหมครับ ว่าบางครั้งคนที่พูดน้อย กลับมีพลังมากกว่าคนที่พูดเยอะ บางคนนิ่งเฉย แต่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัย บางคนไม่โต้แย้ง แต่ชนะใจคนมากกว่าใคร วันนี้ลุงอยากพูดถึงการนิ่งเฉย พลังที่คนส่วนใหญ่มองข้าม รู้ไหมครับ ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียง เราถูกสอนมาตลอดว่า ต้องพูด ต้องแสดงความคิดเห็น ต้องโต้แย้ง ต้องให้คนรู้ว่าเราคิดยังไง ถ้าเรานิ่ง คนจะว่าเราอ่อนแอ ถ้าเราไม่ตอบโต้ คนจะว่าเราแพ้ ถ้าเราไม่แสดงออก คนจะว่าเราไม่มีอะไร แต่จริงๆ แล้ว การนิ่งเฉยไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีอะไรจะพูด มันหมายความว่าเราเลือกที่จะไม่พูด และการเลือกนี้ต้องใช้พลังมหาศาล ลุงเคยเจอคนประเภทหนึ่งนะครับ ชอบโต้แย้งทุกเรื่อง ชอบแสดงความเห็นทุกอย่าง แม้แต่เรื่องที่ไม่เกี่ยวกับเขาเลย ตอนแรกลุงก็คิดว่าเขาเป็นคนที่มีความคิดเห็นที่ชัดเจน แต่พอเวลาผ่านไป ลุงเริ่มเห็นว่า เขาไม่ได้พูดเพราะอยากจะแบ่งปันอะไร เขาพูดเพราะเขากลัวที่จะนิ่ง กลัวว่าถ้านิ่ง คนจะลืมเขา กลัวว่าถ้าไม่โต้แย้ง เขาจะไม่มีค่า และนั่นคือสิ่งที่เราหลายคนเข้าใจผิด เราคิดว่าการพูดคือพลัง แต่จริงๆ แล้วบางครั้งการนิ่งคือพลังที่ยิ่งใหญ่กว่า ลุงขอเล่าเรื่องหนึ่งนะครับ หลายปีก่อน ลุงเคยทำงานกับคนสองคน คนหนึ่งพูดเก่ง โต้แย้งเก่ง มีความคิดเห็นเสมอ อีกคนหนึ่งพูดน้อย นิ่งเฉย แต่ฟังเก่ง ในที่ประชุม คนแรกจะพูดมาก ดังมาก คนที่สองแทบไม่พูดเลย แต่รู้ไหมครับ เวลาที่มีปัญหาจริงๆ ทุกคนจะไปหาคนที่สอง ทำไมน่ะหรือ เพราะคนที่นิ่งเฉย เขาไม่ใช้พลังไปกับการพูดทุกเรื่อง เขาเก็บพลังไว้สำหรับสิ่งที่สำคัญจริงๆ เวลาเขาพูด คนฟัง เวลาเขาแสดงความคิดเห็น คนเชื่อ เพราะพวกเขารู้ว่าถ้าเขาพูดนั่นคือสิ่งที่คิดมาดีๆ แล้ว การนิ่งเฉยไม่ได้หมายความว่าเราอ่อนแอ มันหมายความว่าเรารู้ว่าไม่ใช่ทุกสิ่งที่ต้องโต้แย้ง บางเรื่องปล่อยให้มันผ่านไป บางคำพูดไม่ต้องโต้แย้ง บางความคิดเห็นไม่ต้องเห็นด้วย เพราะเรารู้ว่าการใช้พลังกับทุกเรื่องคือการสูญเสียพลัง แต่การเลือกที่จะนิ่งเฉย คือการเก็บพลังไว้สำหรับสิ่งที่สำคัญจริงๆ ลุงเคยอ่านประโยคหนึ่งนะครับ ทะเลที่ลึกไม่เคยส่งเสียงดัง มันจริงนะ คนที่มีความลึกไม่ต้องพูดให้ดัง คนที่มีพลังไม่ต้องโต้แย้งทุกเรื่อง คนที่มั่นคงไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลา พวกเขานิ่งเฉย แต่ทุกคนรู้สึกได้ถึงพลังของพวกเขา และนั่นคือสิ่งที่ลุงเรียนรู้มา ว่าบางครั้งการไม่พูดคือการพูดที่ดีที่สุด การไม่โต้แย้งคือการชนะที่แท้จริง การนิ่งเฉยคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด รู้ไหมครับ ในโลกที่เร็ว เร่งรีบ เต็มไปด้วยเสียง การนิ่งเฉยกลายเป็นสิ่งที่หายาก แต่คนที่เข้าใจชีวิตจริงๆ พวกเขารู้ว่าการนิ่งไม่ใช่ความอ่อนแอ การนิ่งคือการเลือก การนิ่งคือพลัง การนิ่งคือความมั่นใจที่ไม่ต้องพิสูจน์อะไร ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบโต้แย้ง ไม่ชอบแสดงความคิดเห็นทุกเรื่อง อย่ารู้สึกว่าตัวเองอ่อนแอ บางทีคุณแค่เข้าใจชีวิตดีกว่าคนอื่น คุณรู้ว่าไม่ใช่ทุกสิ่งที่ต้องโต้แย้ง คุณรู้ว่าไม่ใช่ทุกคำพูดที่ต้องโต้แย้ง คุณรู้ว่าการนิ่งบางครั้งคือคำตอบที่ดีที่สุด วันนี้ลุงอยากฝากอะไรไว้สักอย่าง ถ้าคุณกำลังเหนื่อยกับการโต้แย้ง กำลังเหนื่อยกับการพิสูจน์ตัวเอง กำลังเหนื่อยกับการพูดให้คนฟัง ลองนิ่งดูบ้างนะครับ ไม่ใช่ทุกเรื่องที่ต้องโต้แย้ง ไม่ใช่ทุกคนที่ต้องเข้าใจเรา ไม่ใช่ทุกสิ่งที่ต้องพิสูจน์ บางครั้งการนิ่งเฉยคือการเก็บพลังไว้สำหรับสิ่งที่สำคัญจริงๆ และนั่นคือพลังของคนที่เข้าใจชีวิต การนิ่งเฉยไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นพลังของคนที่เลือกได้ ขอให้วันนี้คุณให้เวลากับตัวเองบ้างนะครับ ไม่ต้องรีบพูด ไม่ต้องรีบโต้แย้ แค่นิ่ง ฟังใจตัวเอง บางทีคำตอบที่คุณหามันอยู่ในความเงียบนั่นเอง แล้วเจอกันใหม่นะครับ ที่ Uncle Chuy's Corner.